ล่าสุดซุปเปอร์เล็กมีงานใหญ่รออยู่ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวสารวงการมวยนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวสารมาใหม่เกี่ยวกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่านะครับมีงานใหญ่รออยู่ร่างกายต้องพร้อมนะครับ ถ้าให้ผมคาดเดาคู่ต่อสู้ถ้าเป็นในกติกา kickboxing ก็น่าจะเจอกับอิลิยัสมามูดีนะครับ แต่ถ้าเป็นมวยไทยก็น่าจะเจอกับนิโคคาริโล ซึ่งเจอใครก็ได้ใน2คนนี้รับรองว่าน่าดูสุดๆ เพราะอิลิยัสมามูดีก็เคยประกบให้เจอกับซุปเปอร์เล็กแล้วแต่อิลิยัสถอนไปนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ทำฟอร์มกลับมานะครับ ก็ถือว่าเพียงพอและคู่ควรที่จะมาชิงแชมป์โลก kickboxing กับซุปเปอร์เล็กสำหรับอิลิยัสมามูดี ส่วนนิโคคาริโลก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คู่ควรที่จะมาชิงแชมป์มวยไทยกับซุปเปอร์เล็กสุดๆแล้วในตอนนี้ ด้วยสถิติการชกฟอร์มการชกความฮอตความมาแรง มันรวมอยู่ที่เขาหมดแล้วนะครับ ความแข็งแกร่งตัวใหญ่เพียงพอมากๆที่จะมาชิงแชมป์กับซุปเปอร์เล็ก แต่ก็มารอดูการประกบคู่อีกครั้งนะครับ ว่างานใหญ่ของซุปเปอร์เล็กนี่จะเจอกับใคร แต่ผมอยากดูมากที่สุดก็ซุปเปอร์เล็กกับนิโคคาริโล แต่งานใหญ่สำหรับซุปเปอร์เล็กมันก็เอียงๆไปทางด้าน kickboxing นะครับ เพราะว่า ซุปเปอร์เล็กไม่ได้ป้องกันแชมป์โลก kickboxing ก็ค่อนข้างที่จะนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ต่อยกับทาเครุ จากนั้นก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์อีกเลยนะครับ มาต่อไปเราก็จะมาส่องสถิติของนักมวยที่คาดว่าจะเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็เป็นทางด้านของอิลิยัสมามูดีกับนิโคคาริโลนะครับ เราก็จะมาส่องสถิติการชกกันนะครับ เริ่มไปที่มามูดีชนะ 4 แพ้ 2 นะครับ ไฟต์แรกชนะยูกิโนริ ไฟต์ที่ 2 แพ้ให้เพชรดำ ไฟต์ที่ 3 ชนะเลิศศิลา ไฟต์ที่ 4 แพ้มงคลเพชร ไฟต์ที่ 5 ชนะแอสกาทาบาเลส ไฟต์ที่ 6 ชนะคาอิกิ แต่ก็ถือว่าฟอร์มการชกในกติกา kickboxing ของเขาไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ที่จะไปชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์เล็ก เพราะว่าเขาก็อยู่ใน ranking แต่ไม่เคยได้ชิงแชมป์ ต่อไปก็จะมาดูสถิติการชกของนิโคคาริโล King of the North สถิติการชกชนะ 4 แพ้ 0 อัตราปิดเกม 100% ไฟต์แรกเจอเฟอร์กันกดน็อกไปยกที่ 3 ไฟต์ที่ 2 เจอเมืองไทย กดน็อกไปยกที่ 2 ต่อไปเจอน้องโอกดน็อกยกที่ 2 และต่อมาเจอเสมาเพชรกดน็อกยกที่ 2 ตั้งแต่ต่อยมวย ONE มาไม่เคยมีใครยืนครบยกแม้แต่คนเดียวทั้ง ชื่อเสียงบารมีอะไรก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วที่จะไปเจอกับซุปเปอร์เล็กถ้าจะให้เขาต่อยทำฟอร์มอีกก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับนิโคคาริโลเขาคู่ควรที่จะชิงแชมป์ได้แล้วนะครับที่ซุปเปอร์เล็กโพสต์ว่ามีงานใหญ่ ถ้าเจอกับนิโคก็อาจจะหมายถึง เจองานใหญ่ก็คือเจอกับนักมวยที่ตัวใหญ่นะครับมันก็จะสื่อประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสื่อถึงนิโคคาริโลนะครับเพราะว่าทางโค้ชของนิโคคาริโลก็ เขียนคำอธิบายบอกว่าแชมป์คนใหม่นะครับโพสต์ใน IG เขาก็น่าจะตกลงกันได้แล้วนะครับว่าจะเจอกับซุปเปอร์เล็กถึงจะกล้าเขียนแบบนั้นนะแต่สำหรับใครคิดว่าซุปเปอร์เล็กจะเจอใครนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมานะครับส่วนผมก็คิดได้แค่2คนนี้นะครับที่จะเจอ ทุกคนคิดว่าใครก็สามารถคอมเมนต์ได้รถถังตัดออกทาเครุตัดออกนะครับ มีไฟขึ้นชกแล้วแฮกเกอร์ตี้ก็ตัดออกนะครับพักรักษาตัวหรือว่าจะเจอกับนักรบแฟร์เทค นักรบก็น่าจะมีโปรแกรมการชกกับโยฮันนะครับเพราะว่ามันมีข่าวสารวงในมาแล้วนะครับอาจจะได้เจอกันโยฮันกับนักรบแต่สำหรับผมก็เจอใครก็ได้นะครับถ้าเอามาเจอกับซุปเปอร์เล็กก็จะเป็นคู่มวยที่น่าดูหมดนะครับไม่ว่าจะประกบคู่มวยที่มาใหม่ก็น่าตื่นเต้นมากอย่างเช่นตอนที่ประกบเจอกับก้องธรณี ผมก็โคตรที่จะตื่นเต้นนะครับเพราะว่าถ้าก้องธรณีชนะได้ก็ถือว่าข้ามขั้นไปเลยนะครับมันก็โคตรจะตื่นเต้นเลยนะครับในไฟท์นั้นแต่มีเปอร์เซ็นต์เจอกันเยอะสุดผมก็มีแค่2คนนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับบ๊ายบาย